และหาปลาคือตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ค่ะเนี่ยลำลำห้วยนี่เลยค่ะเนี่ย
อ่ะมันจะไหลลงมาเหรอพี่หรือว่าเราต้อง
ปลาเหรอคะปลาก็จะอยู่ตรงเนี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยปลาตรงนี้
อ่า ตรงนี้มันเป็นแอ่งเนาะ
ใช่ค่ะเองแล้วก็เราก็ไปนี่นะคะขึ้นไปหาเรื่อยๆใช่ค่ะแล้วก็เราก็เจอเอง
เลาะไปเรื่อยอะเนาะอ่าโอเค ไปค่ะเดี๋ยวลองหาปลาน้อยกันค่ะบ้านเราเรียกอะไรถ้าเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยแบบเนี้ยภาษาบ้านเรา
ปลาเล็กปลาน้อยเขาเรียกดับปุลุค่ะ
ดับปุลุ
ค่ะดับปุลุ
ก็คือเป็นปลาเล็กๆรวมๆกันเนี่ยแหละเนาะดับปุลุพี่ตาลบอกว่าน้ำเนี่ยประมาณเข่าเดี๋ยวให้พี่ตาลลงก่อนว่ามันเข่าไหน
ใช่ค่ะ ประมาณ ไม่ตาหรอ <laughs>
<laughs> หนูละกลัวใจจริงเข่าเนี่ย
เดี๋ยวถอดรองเท้านะ ไม่เข่าจริงๆค่ะ
เข่าจริงๆนะ
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เนี่ยได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย อันนี้เขาเรียกดาวปุลูใหญ่สุดแล้วค่ะ
เหมือนมันอยู่ตามหินเนาะปากมันจะมีความแบบอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอันนี้คือตัวใหญ่สุดละ
ดับบุรุไซส์นี้ค่ะ เอ้ามาแล้วหนึ่ง ได้ดับบุรุดับบุรุมาอีกหนึ่งตัว จุดที่เรามาช้อนปลานะคะตรงนู้นจะเป็นน้ำตกในไหลลงมาอย่างนี้ช่วงที่เป็นแอ่งๆแบบนี้แหละที่เราพอจะได้ปลาทำเลที่แบบช้อนแล้วมักจะได้ก็คือนี่ตามริมๆที่เป็นกอหญ้าแบบนี้ ส่วนพี่ตาลไปดักแถวทางน้ำไหลแล้วก็พี่ๆเขามาช่วยกันแล้วตรงนู้น นี่นี่เผื่อมันจะมีปลาที่อยู่ในไม้ไผ่ เฮ้ย เป็นเล่นไป พี่ตาล มันอยู่ในไม้ไผ่จริงๆด้วย เหมือนเป็นพวกปลากั้งค่ะมีอีกไหมเนี่ย หมดแล้วค่ะ โอ้
ไม่เอาอันนี้ตัดเดี๋ยวก็ได้สุดแล้วค่ะ
อยู่ไหนล่ะ ไปไหนแล้ววะ นี่ใหญ่สุดแล้วนะ มัวแต่ ชื่นชมว่าตัวมันใหญ่ค่ะ กลับลงไปน้ำแล้ว นอกจากปลาที่เรามาจับกันนะคะเราจะตัดหยวกกล้วยป่าไปด้วยเพราะว่าแกงข้าวคั่วของเราเนี่ยใส่หยวกกล้วยป่านี่คืออร่อยเลย
นี่ได้ขนาดมันเป็น
ได้แล้วหยวกกล้วยป่า หอม
เอาอีต้นมาได้แล้วไม่เอาละ
<laughs> หอมกลิ่นหอมกลิ่นกาบกล้วย อ่อนๆเลยฮะ อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ